เอาเลยครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับเป็นเวลา ตี 1:43 นาทีนะครับ ผม เข้าออเดอร์ไปตั้งแต่เวลาตี 1นะครับตี 1กว่าๆนะครับ น่าจะสักประมาณ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าออเดอร์ตอนนี้ใกล้จะจบแล้วนะครับ ผมเข้าไปที่ time frame 15 นาทีนะครับนี่15 นาทีครับแท่ง 15 นาทีนะครับ กราฟ ลงมาค่อนข้างแรงนะครับลงมาค่อนข้างแรง เพราะฉะนั้น Stochastic นะครับ Stochastic กับ RSI ตรงนี้นะครับเขาบอกว่ากราฟเนี่ยลงมา ลึกจนเกินไปนะครับ ก็คือเขาไปถึงโซน oversold แล้วนะครับในที่สุดนะครับเขาต้องมีการกลับตัวหรือว่าพักตัวขึ้นไปนะครับ ก็ผมก็เลยกดขึ้นบวกเวลาไป 3 แท่งนะครับ ก็คือ ประมาณ 45 นาทีนะครับ กราฟก็จะจบที่ตี 1:45นะครับเหลืออีกแค่ไม่กี่นาทีนะครับเหลือนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ ออเดอร์นี้นะครับผมเข้าไปที่ 200 เหรียญนะครับ2เหรียญก็ถ้าจบตรงนี้ผมจะ ได้กำไรมาเป็น 386 เหรียญนั่นเองนะครับ ก็ เหลืออีกไม่ถึง 1 นาทีนะครับไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เพราะว่ากราฟขึ้นมาถึงนี่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเขาขึ้นไปชนเส้นสีเหลืองที่ผมตีโซน breakout ของแนวไว้นะครับ ผมก็จะ ทำการกดลงนะครับนี่นะครับเส้นสีเหลืองเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดนะครับว่าที่ผมตีไว้เนี่ยนะครับก็ รอนะครับ ผมรอให้เขาขึ้นไปชนเส้นสีเหลืองแล้วผมก็จะกดลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ากราฟจะทำรูปแบบของการ break out ลงนั่นเองนะครับ ก็ เหลืออีก 20 กว่าวินะครับ ก็จะจบแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ น่าจะไม่มีปัญหานะครับ กราฟขึ้นไปค่อนข้างสวยงามนะครับ เป็นการกลับตัวที่สมบูรณ์แบบนะครับ ก็มีโดจิตรงกลางแล้วก็ผลักดันราคาขึ้นอย่างสวยงามนะครับ อ่ะเหลืออีก ไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมแคปภาพไว้สักแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับ ก็ ผมก็แคปภาพไปแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับออเดอร์นี้นะครับ ก็ชนะไปอย่างสวยสดงดงามนะครับ ผมก็เดี๋ยว มีเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมอธิบายซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ที่ผมกดเพราะว่าอะไรนะครับ ก็ เราจะเห็น Stochastic กับ RSI ใช่ไหมครับ Stochastic เนี่ยเขาลงต่ำ ไปจนแบบหลุดโซน oversold ไปเยอะมากนะครับ แต่ว่าโซน RSI นะครับเขาเพิ่งจะมาชนโซน oversold นะครับ นั่นเท่ากับว่าแรงขายมันมีเยอะเกินไปนะครับ ในท้ายที่สุดถ้าแรงใดแรงหนึ่งที่มัน over มากเกินไปนะครับ มันก็จะต้องมีการ สร้างความ balance ให้กับตัวเองด้วยการกลับตัวหรือว่าพักตัวก่อนที่เขาจะไปต่อหรือ ก่อนที่เขาจะ ทำยังไงก็อันนี้เราก็ไม่ทราบเรื่องของอนาคตนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับสั้นๆนะครับสั้นๆ แต่ได้ใจความเนาะลองไปฝึกดูนะครับใช้ Stochastic กับ RSI นะครับแล้วก็บวกเวลาไป 3 แท่งนะครับ ถ้าแท่ง 1 นาทีก็ 3 นาที แท่ง 5 นาทีก็บวกไป 15 นาทีนะครับ ส่วนแท่ง 15 นาทีก็บวกไป 45 นาทีนะครับ ประมาณนี้เนาะ ลองฝึกดูนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับที่ต้องการทำกำไรกับการเทรด binary option นะครับผม สำหรับวันนี้ Nero Trader นั้นมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ